ทุกคนคิดว่า ผมจะต้องช่วยเหลือครอบครัวของคุณครูเหรอครับ ปฏิภาณ ใช้คำแทนเงาจันทร์ว่าคุณครู ตามอาชีพของหญิงสาว และตามความรู้สึก ว่าสะดวกปาก อยากจะถามให้หายสงสัย ช่วยยังไงไม่น้อยกว่าบุญโฮมช่วยปฏิวัติมาแล้ว ช่วยจนตัวตายเป็นอย่างน้อยกระนั้นหรือ ค่ะ โดยเฉพาะบุญถึงกับประกายแข หวังเต็มเปี่ยม อย่างไรเสีย คุณปฏิภาณจะต้องปกป้องพวกเราไม่ให้ศัตรูมาแตะต้องได้ พอมีเรื่องเกิดขึ้นแกผิดหวังมากค่ะ เวลามีเรื่องไม่มีใครย่างกลายไปช่วยเลยแม้แต่น้อย ถามข่าวคราวก็ไม่มี เงาจันกล่าว เหมือนจงใจจะตำหนิติเตียนปฏิภาณ เขาจึงสวนทันควันเอาว่า ผมยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางนี้บ้าง จะโทษผมไม่ได้นะครับ ผมไม่ใช่ผู้ยังรู้ดินฝา ไม่อาจหลับตาเห็นเหตุการณ์หรือมองเห็นเหตุการณ์ในแก้ววิเศษเหมือนแม่มด ดิฉันหมายถึงว่าไม่มีใครไปเยี่ยมเยียนเลย อย่างน้อยคุณปฏิวัติควรจะโผล่ไปบ้าง ปฏิภาณ เดาความรู้สึกของคนที่สูญเสียลูกชายออกอย่างทะลุปลุโปร่ง เขาสูญเสียลูกชายคนโตไป โดยไม่ได้รับอะไรตอบแทนเลย เป็นการสูญเปล่า คนตายทั้งคนเหมือนหมาตายตัวหนึ่ง และไม่ได้ตายเพื่อความอยู่รอดของพ่อแม่ หรือญาติพี่น้องเสียด้วย เป็นการตายเพื่อคนอื่น ซึ่งไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้เลย ปฏิภาณ ไม่ตำหนิพ่อแม่ของบุญโฮม แกมีสิทธิ์เสียใจ และมีสิทธิ์เรียกร้องความเห็นอกเห็นใจ จากคนที่เป็นสาเหตุให้แกตาย แต่ไม่เป็นการสมควรแน่ ถ้าแกจะเรียกร้องความเห็นอกเห็นใจจากเรา ซึ่งไม่มีส่วนรู้เห็นในการตายของบุญโฮมเลย คุณครูน่าจะบอกเรื่องนี้ให้พี่วัดเขารู้นะครับ ปฏิภาณกล่าวกับเงาจันทร์ ทำนองขอความเห็นใจ เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผมมารู้เอาภายหลังหรอก ถ้ารู้บางทีเรื่องอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้น ผมเสียใจที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณต้องสูญเสียลูกชายหัวเรี่ยวหัวแรง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันสายไปแล้ว นั่นสิคะดิฉันถึงว่าถ้ามีใครสักคนแวะเยี่ยมพ่อกับแม่ดิฉันเสียหน่อย อธิบายให้ท่านเข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชาย แล้วต่อมากับลูกสาว มันเนื่องมาจากอะไร ใช่สิ มันเกิดขึ้นกับลูกชาย แล้วจึงเกิดขึ้นกับลูกสาวอีกคนหนึ่ง ป่านนี้แกยังไม่รู้ชะตากรรม จะให้แกเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ เขาบอกเธอว่า อย่างนั้นผมจะไปส่งคุณครู จะไปเยี่ยมพ่อแม่ของคุณครูแทนพี่วัดด้วย ท่านคงจะดีใจ ผมจะแบ่งเงินให้ท่านชายบ้าง ไม่จำเป็นหรอกค่ะ ท่านไม่เห็นแก่เงินหรอก ท่านต้องการความอบอุ่นและความมีแก่ใจให้ท่านเกิดความรู้สึก ว่าท่านไม่ได้สูญเสียลูกไปเปล่าๆยังมีเพื่อนของลูกยังอาทรหลอนใจในความเป็นอยู่ของท่าน พี่วัดคงมองข้ามปัญหานี้ คงไม่ใช่หรอกค่ะ คุณปฏิวัติไม่มีเวลามากกว่าค่ะ คุณหลูทำไมไม่อธิบายให้พ่อแม่ฟัง พูดบ่อยๆ แต่ท่านบอกว่า คนกรุงเทพไม่มีหนามใจ เห็นแก่ตัว ดิฉันไม่อยากได้ยิน คนกรุงเทพไม่มีหนามใจ ท่านพูดด้วยความหน้อยใจนะคะ อย่าถือท่านเลย คนบ้านนอกนะคะ คบง่ายจะตายไป ถ้าจะไปพูดให้เข้าใจเสียหน่อย ผมจะไปเยี่ยมท่านแทนพี่วัด จะบอกท่านว่าการที่ท่านสูญเสียลูกชายไปนั้น เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ ไม่น้อยกว่าเราสูญเสียพ่อ และถูกโกงเงินอีกเป็นหลาน หญิงสาวนิ่งฟัง ถ้าเราได้เงินคืน จะไม่ลืมพระคุณของคุณบุญโฮมแน่นอน เราจะสนองบุญคุณให้ทัดเทียมกับความสูญเสีย คนบ้านนอกไม่บูชาเงินสูงเกินกว่าความเป็นคนหรอกค่ะ ครูสาวสอดอย่างเน้นหนัก ตรงประเด็นว่าความเป็นคน คล้ายจะเตือนเสืออากาศนมให้ตระหนักในคุณค่าของมนุษย์ อยู่ที่คุณธรรม ไม่ใช่วัตถุ คือเงิน คนบ้านนอก ขอให้มีการเยี่ยมเยียนถามข่าวคราวกันบ้าง ถ้ามีอะไรจะได้บอกกล่าวกัน อย่างดิฉันถูกหลอกเอาตัวไปนี่ ถ้าบังเอิญไม่ใช่คุณปฏิวัติเกี่ยวข้องพัวพันอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นคะ ป่านนี้ดิฉันไม่ป่นปี้ไปแล้วหรือ เมืองไทยทุกวันนี้สับสนเหลือเกินคุณครู ผมเองจัดการอะไรไม่ถูก ผมทำงานทุกวันนี้เข้าตำราเช้าชามเย็นชาม ไม่มีอนาคต แล้วแต่ใครจะไขลาน นึกอยากจะลาออกเหมือนกัน มันวุ่นวายกันเหลือเกิน เขากล่าวอย่างท้อแท้ใจ ดิฉันก็เหมือนกันค่ะ กำลังคิดลาออกไปทำงานส่วนตัวดีกว่า ถ้าขืนบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ เป็นที่เข้าใจกัน บ้านเมืองหาความสงบไม่ได้ ผู้คนเอื่อมละอา ภาวะหน้าสิวหน้าขวาน หาทางปลีกตัวออกไปประกอบอาชีพอย่างอื่น ซึ่งเป็นงานส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องใคร ทุกคนกำลังมองหาทางเอาตัวรอด ลาออกจากครูแล้วไปทำอะไรครับ นาไร่เรามีค่ะ หน้านาทำนา หมดหน้านาทำไร่ถั่วเขียวถั่วเหลือง ปลูกผัก ปลูกพืชหมุนเวียนอื่นๆ คิดว่าต้องเหลือกินเหลือใช้แน่ ถ้าทำอย่างนั้นจริงน่าเสียดายความเป็นครูแย่ ทำไงได้คะ คนเราต้องการความสงบสุขและอยู่ดีกินดีทั้งนั้น ทางไหนจะช่วยครอบครัวให้มีความสุขได้ เราต้องเลือกทั้งนั้น ผมว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่ภาคภูมิใจที่สุด เมื่อก่อนอาจจะจริงค่ะ เดี๋ยวนี้ครูพากันใจเหี่ยวใจแฟบหมดแล้ว ตัวอย่างเห็นไม่มีใครเกรงใจครูเลย อยากจะทำอะไรยังไงกับครูทำกันตามใจ ลบหลู่ดูหมิ่นประนามตะเพิดไล่เหมือนหมูเหมือนหมา มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่เห็นใจ และขอโทษที่ให้ความสนใจในครอบครัวของคุณครูน้อยไป พี่ชายของผมสร้างความสูญเสียให้ครอบครัวของคุณครูแล้วเพิกเฉย ผมจะไม่ให้เป็นอย่างนั้นอีก ดิฉันไม่ได้ยื่นเงื่อนไขนะคะอย่าเข้าใจดิฉันผิด ผมเข้าใจ ครอบครัวที่ไม่มีความอบอุ่น จะรู้สึกโหวงเหวงหลงเหลง เหมือนผมอย่างนี้แหละครับ เราไม่มีพ่อ รู้สึกว่าครอบครัวของเราเงียบเหงามาก เพราะแม่เหงา บรรยากาศเลยเหงาหมดบ้าน เชื่อผมเถอะคุณครู ไม่ได้เป็นบ้านคุณครูคนเดียวหรอก ชาวบ้านเป็นกันแทบทั้งนั้น คนอื่นไม่ได้โดนโจรผู้หลายข่มเหงรังแกนี่ขา ไปไปมามา การพูดคุยมาลงเอยตรงเรื่องโจร คล้ายจงใจจะให้เขารับผิดชอบเรื่องดวงเมืองกับลูกชายสองคน มาเล่นงาน ปฏิภาณจึงว่า คุณครูจะให้ผมทำยังไงครับ ตามใจสิคะ ทำอะไรก็ได้ให้คนพวกนั้นรู้ว่า ถ้ามาแตะต้องครอบครัวนี้จะเดือดร้อน อาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ขนาดนั้นเชียวหรือ ปฏิภาณยิ้ม ค่ะ สมัยนี้ต้องถึงขนาดนั้นจึงจะสะใจ ผมไม่ต้องเป็นโจรอีกก๊กหนึ่งหรือ แค่นักเลงใจถึงก็พอค่ะ ยกพวกเข้าไปเหยียบใครขวางแหลก ปฏิภาณหัวเราะอย่างขบขัน จะทำอย่างนั้นได้ต้องเสือพลุแล้วล่ะครับ ไม่ใช่ผม ผมยังศรัทธาความดีจะต้องชนะความชั่ว ยังเห็นว่าธรรมะจะต้องชนะอธรรม ผมเห็นว่าคุณครูจะเพิ่งใจหลอน ใจเย็นจนเป็นน้ำแข็งแล้วล่ะค่ะ หญิงสาวตอบเสียงคืนๆและพูดต่อไปอีกว่า แต่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ตรงกันข้าม คนกลับเห็นว่าเราโง่ อย่างที่ผมว่า บางครั้งคนเราจำเป็นต้องโง่ ไม่งั้นเราจะไม่มีโอกาสฉลาดกับเขาเลย กว่าใครจะเห็นเราเป็นคนฉลาดนะคะ เราชอกช้ำเสียแรงพอแล้ว ต้องอดทน ความอดทนอย่างเดียวจะช่วยเราได้ อดทนและใจเย็น ผมอยู่ฐานบินนครพนม มีเรื่องยั่วยุเยอะแยะไปหมด ให้ไทยฆ่าไทยด้วยกัน ผมต้องฟังหูไว้หู ไม่บ้าจี้ง่ายๆหรอก ปฏิภาณอธิบาย เรื่องอื่นยกบายเถอะค่ะ แต่เรื่องนายดวงเมืองนี่ ดิฉันขอหลองค่ะ ขอหลองให้ช่วยคุ้มครองปกป้องดิฉันและพ่อแม่พี่น้องด้วย อย่าให้มีเรื่องอกสั่นขวัญแขวนอย่างนี้อีก ทำไมไม่ขอหลองพี่วัด ดิฉันขอหลองคุณค่ะ จะให้ดิฉันกราบก็ยอม หญิงสาวเลื่อนล่างเข้ามาใกล้ และกราบลงที่ไหล่ของชายหนุ่ม กลิ่นผมนุ่มๆหอมกลุ่นกองเต็มหน้า และบังเอิญเขาสูดเอาความหอมเย็นเบาบาง เข้าสู่ปอดเต็มเปา กลิ่นน้ำหอมสุภาพ ไม่ฉุนเฉียว บอกรสนิยมของผู้ใช้ว่าเป็นคนอย่างไร ทำให้เขากลั้นใจไว้ ไม่กล้าสูดลมหายใจเข้าปอด เกรงว่ากลิ่นอันลันจวนใจ จะทำให้เคลิบเคลิ้มพลั้งเผลอ ทำอะไรลงไป อย่างยั้งคิด รับปากดิฉันได้ไหมคะ ได้โปรด อย่าคิดว่ารบกวนเลย ถ้าขืนดิฉันอยู่ตามบุญตามกรรมอย่างนี้ ไม่มีทางหนีเหงือมือดวงเมืองกับลูกชายแน่ แล้วมาลีล่ะ ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจมืดของดวงเมืองเหรอครับ ไม่รู้ว่าผีหาซาตานอะไร ทำให้เขาถามออกไปเช่นนั้น พอเห็นหญิงสาวนิ่ง และผละกลับไปโดยไม่ปิปากพูด ทำให้เขาได้สติ กลับตามไปบอกหญิงสาวด้วยความรู้สึกสงสาร ขวางหน้าหญิงไหม พลางบอกว่า ผมหมายถึงว่าทุกคนอยู่ในฐานะไม่ปลอดภัยทั้งนั้นครับคุณครู ค่ะ ทุกคนยืนอยู่ใต้เงาโจรทั้งนั้น ทุกคนจะต้องช่วยตัวเอง หญิงสาวกล่าวเสียงคุณและเดินหลีกไปยังเรือนพัก โดยไม่เสียเวลามองมือของชายหนุ่ม ซึ่งเอื้อมขางชะงักอยู่ ไม่กล้าแตะต้องผิวของหญิงสาวแม้เพียงปลายนิ้ว ปฏิภาณถอนหายใจลึก ดึงบุหรี่ออกมาจุดสูบ เดี๋ยวกลับมานั่งที่เดิม อัดบุหรี่จนแดงมาบ เป่าควันพืชกระจายหายไปในความมืด กลุ้มใจมากเลยคะคุณปฏิภาณ ร่างของดวงดารา ก้าวออกมาจากพุ่มไม้เบื้องหลัง พลางให้เสียง ก่อนที่ปฏิภาณ จะกระชากปืนออกจากซองเอว ในทันทีที่ได้ยินเสียงแกลกกลาก อ้าวคุณอุ๋ยหรอกหรือ นึกว่าหลับไปแล้ว เขากล่าวต่อไปตามที่นึกได้ในขณะนั้น นอนไม่หลับค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ประสาทเครียด เลยย่องลงมาเดินเล่น บังเอิญได้ยินเสียงคนพูดจึงตรงมาหา ไม่มีเจตนาจะแอบฟังหรอกค่ะ เงาจันทร์มาพบผมโดยบังเอิญเหมือนกันครับ ทราบค่ะ เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารที่สุด อยากจะช่วยเหลือ แต่ไม่รู้จะช่วยได้ยังไง คุณอุ๋ยคงไม่โกรธที่เงาจันทร์รู้สึกว่าพ่อกับพี่ชายของคุณเป็นมนุษย์มหาภัย ไม่โกรธค่ะ บอกแล้วไงคะ เห็นใจอย่างที่สุด แกให้ผมช่วยคุ้มครอง คุณอุ๋ยมีอะไรจะแนะนำผมบ้างไหม อุ๋ยกำลังคิดอยู่เหมือนกันจะทำยังไง ผมอยากฟัง ควรจะจัดการยังไงจึงจะเป็นผลดีกับทุกฝ่าย กลุ่มค่ะ พูดไปจะเป็นการชี้ทางให้คนอื่นฆ่าพ่อของตัวเอง แก้ปัญหาโดยไม่ฆ่าใครก็ได้นี่ครับ ทำยังไงคะ สองฝ่ายมาประจันหน้ากัน แล้วพูดตามประสานักเลงปืน ก็ว่าขึ้นนกกันแล้ว เรื่องไม่ยิงกันเห็นจะยาก อุ๋ยมองไม่เห็นทางจริงๆ ทำยังไงจะห้ามทัพฆาตกรกับคู่ปริปักษ์ได้ คุณคิดยังไงคะ ผมมืดแปดด้านเหมือนกันครับคุณอุ๋ย เรื่องมันลึกเกินกว่าเราจะไขว่ขวาเสียแล้วคุณปฏิภาณ คนอื่นผูก เราจะมาแก้นะเห็นจะยาก เวลานี้ไม่ใช่คนอื่นนะครับ เป็นพี่ชายของผมฝ่ายหนึ่ง กับพ่อและพี่ชายของคุณอุ๋ยอีกฝ่ายหนึ่ง เราจะยอมให้สองฝ่ายนี่เข็นฆ่ากันหรือ ไม่ยอมแล้วจะทำยังไงคะ ผมจึงถามไงครับ มีทางเลือกอื่นไหม ยากค่ะ พ่อหรือพี่ของอุ๋ย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเสียแล้ว ยิ่งตอนนี้พ่อเข้าใจว่าอุ๋ยทรยศ เรื่องจะพูดกันนะเป็นประตูตายได้เลย อย่างนั้นจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง คงไม่มีทางเลี่ยงหรอกค่ะ แล้วคุณอุ๋ยจะรู้สึกยังไง ถ้าพิวัตรฆ่าพ่อกับพี่ชายคุณอุ๋ย รู้สึกยังไงล่ะคะ ครับ คนที่คุณอุ๋ยรักฆ่าพ่อคุณอุ๋ยฆ่าพี่ชายของคุณอุ๋ย คุณยอมหรือ ไม่ยอมแล้วจะทำยังไงคะ ผมถามคุณ ดวงดารานิ่งไม่ตอบ ชาวบ้านเขาจะว่ายังไงถ้าคุณแต่งงานกับคนที่ฆ่าพ่อและฆ่าพี่ชายถึงสองคน ปฏิภาณตั้งปัญหาต่อ และนิ่งรอคำตอบ ทำไมคุณไม่คิดว่าพ่อหรือพี่ชายของอุ๋ยจะฆ่าพี่ชายของคุณมั่ง ดวงดาราย้อนถาม หลังจากนิ่งกันอยู่ครู่ใหญ่ นั่นสิ ของอย่างนี้มันไม่แน่ ปฏิวัติอาจจะพลาดท่าเสียทีเหมือนบุญโฮมก็ได้ แล้วเขาจะยอมให้พี่ชายถูกฆ่าตายเหมือนพ่อหรือ พ่อถูกฆ่า และถูกโกงฆ่าหุ้นโรงเลื่อยอย่างเลือดเย็น เป็นเหตุให้ปฏิวัติมาที่นี่ มาค้นหาศัตรู กระทั่งสูญเสียหนาไง เก่าแก่ของบ้านไปอีก คงเจรจากันไม่รู้เรื่องหรอก ปฏิภาณคิด คิดแล้วตรองไม่ตกใช่ไหมคะ ดวงดาราถามขึ้นเมื่อเห็นชายหนุ่มเงียบไปนาน เขาพยักหน้ารับ ครับ น่าหนักใจทั้งสองฝ่าย นึกแล้วคงไม่ยอมกัน นอกเสียจากพี่วัด จะได้เงินหุ้นคืน แล้วคุณกับผมช่วยกันเหลาลม คุณอุ๋ยพอจะพูดกับพ่อให้คืนเงินได้ไหม ยาก แค่จะรับให้เป็นคนยึดหุ้นยังไม่ยอม โยนไปให้เสียโต้งเสียชิป เรื่องจะให้คืนเงินยิ่งเป็นไปไม่ได้ รับยังไม่ได้ จะให้คืนยังไง แล้วคุณอุ๋ยจะจัดการยังไงครับ จัดไม่ถูกแล้ว พาคุณปฏิวัติไปพบนาเอิญ หมายจะให้ตกลงกันดีๆ กลายเป็นพาคุณปฏิวัติมาให้ถูกหลอมทั้งคนของเสียโต้ง ทั้งพี่ชายของอุ๋ยอีกสองคน ยกคนไปที่นั่น ทำให้คุณปฏิวัติเข้าใจอุ๋ยผิด เพียงเขาไม่พูดเท่านั้น ในใจเขาต้องคิดว่าอุ๋ยเล่นไม่ซื่อแน่ๆ แล้วยังไง ปล่อยเลยตามเลยสิคะ ปล่อยให้เวลาพิสูจน์ว่าอะไรเป็นอะไร ตอนนี้ป่วยการที่จะพูด ถ้าทั้งสองฝ่ายฆ่ากันตาย สมมตินะครับ สมมติว่าพี่วัด ฆ่าพี่ชายฆ่าพ่อของคุณอุ๋ยตายหมด คุณอุ๋ยจะรักและแต่งงานกับพี่วัดไหม แต่งแน่ค่ะถ้าคุณปฏิวัติไม่หลอกอุ๋ย ไม่กลัวเสียงคอรหาของชาวบ้านหรือ ทำไงได้คะ เราพยายามทำดีที่สุดแล้ว ให้คืนเงินให้เลิกคิดเข็นฆ่าคุณปฏิวัติเสีย ระวังจะถูกฆ่าเสียเองไม่พากันเชื่อ จะให้ทำยังไง ไม่คิดแต่ขิดแต่ขวงใจเลยหรือ กงกรรมกงเกวียนค่ะ พ่อฆ่าพ่อของคุณปฏิวัติ คุณปฏิภาณด้วย เราเป็นลูกจะให้รับผิดชอบเรื่องอย่างนี้ด้วย รู้สึกจะไม่ยุติธรรม ปล่อยให้กรรมสนองกรรมดีกว่า กลัวอย่างเดียว กรรมจะมาลงที่คุณปฏิวัติเท่านั้น กลัวจริงๆค่ะ คนของพ่อมากเหลือเกิน ถ้าพี่วัดตายเพราะฝีมือของคุณดวงเมืองกับคุณเดชคุณพลแล้ว ขวางผมไหมถ้าผมจะคิดบัญชี ไม่ค่ะ อุ๋ยบอกแล้วไงคะ กรรมต้องสนองกรรม หมายความว่าคุณอุ๋ยรักพี่วัดจริงๆ ชีวิตก็เสียสละให้ได้ค่ะ ปฏิภาณอึ้ง นึกในใจ ผู้หญิงคนนี้เอาจริงแฮะ พ่อไม่ยอมให้อุ๋ยรักคุณปฏิวัติหรอกค่ะ ท่านจะเอาตัวพวกเราสามคนไปเพื่อให้คุณปฏิวัติกับเสือพลุติดตามไปติดกับ เดชะบุญ คุณพระบันดาลให้คุณมาขัดขวางเสียก่อน ไม่งั้นป่านนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ ดวงดารากล่าวซื่อๆ ไม่มีท่าทางจะพลางเล่ห์กระเท่ ทำให้ปฏิภาณนึกเวทนา ความรักของผู้หญิงคนนี้ช่างมีกรรมเสียจริงๆจะมีรักทั้งทีกลายเป็นศัตรูของพ่อ ศัตรูที่จะต้องโค่นล้มประหัตประหารให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ไม่มีปัญหา พ่อของเธอจะไม่ยอมให้เธอ รักกับศัตรูแน่ พ่อจะทำยังไงก็ตาม จะขวางกั้นไม่ให้อุ๋ยรักคุณปฏิวัตินะ ไม่สำเร็จหรอก ดวงดาล่ากล่าวต่ออย่างเด็ดเดี่ยว อุ๋ยจะรักคุณปฏิวัติอย่างไม่เปลี่ยนแปลง นอกจากคุณปฏิวัติไม่รักอุ๋ย เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วพี่วัดรักคุณอุ๋ยเนี่ยครับ ปฏิวัติถามเสียงรัวเร็วด้วยความอยากรู้ เขาบอกว่ารักนี่คะ หญิงสาวตอบทันที เว้นระยะนิดหนึ่ง แล้วพูดต่อไปว่า ไม่ทราบเหมือนกัน เขารักแต่ปากหรือว่าหัวใจของเขารักด้วย อุ๋ยเป็นลูกศัตรู แต่อุ๋ยรู้สึกรักคุณปฏิวัติ ตั้งแต่พบเขาครั้งแรก และไม่รู้ว่าเขาเป็นศัตรูของพ่อ รักจริงหรือไม่จริงมองตาก็รู้นี่ครับ เขาว่า หญิงสาวหัวเราะ ก่อนที่จะกล่าวว่า สรรพสิ่งเจ้าเล่ห์ ดวงตานี่แหละได้ชื่อว่าเจ้าเล่ห์แสนกลที่สุด เกลียดทำเป็นรัก และรักทำเป็นเกลียด ไม่มีใครจับได้ กลิ้งเป็นมะนาวเชียวค่ะ แต่พี่ชายของผมเขาเป็นคนจริงนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนสปาย พยายามหลวงความลับ อุ๋ยไม่มั่นใจหรอกค่ะ เตรียมใจบายสำหรับความเสียใจแล้ว เสียงของดวงดารา อ่อนเอื่อยชวนสงสาร ปฏิภาณกลืนน้ำลายฝืดๆผมไม่คิดว่าพี่วัดจะฉายเล่ห์กระเท่กับคุณอุ๋ยหรอก เขาจะไม่สร้างบาปกับคนที่ไม่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำผิดอย่างเด็ดขาด เขายืนยันหนักแน่น คุณมั่นใจว่าเขารักอุ๋ยจริงหรือ ถ้าเขาลั่นปากต้องจริงแน่ ไม่ใช่ลั่นปากเฉยๆเขาสัญญามั่นเหมาะ ภายหลังทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย เขาจะแต่งงานกับอุ๋ย และจะมาอยู่กับอุ๋ยที่สกลนคร ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมายถึงยังไง เงินค่ะ ได้เงินค่าหุ้นคืน เรื่องฆ่ากันเขาไม่พูดถึงหรือ ไม่พูดค่ะ อุ๋ยถามจะฆ่าพ่ออุ๋ยไหม เขาหัวเราะไม่ตอบ นั่นแสดงว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรสักอย่าง คุณอุ๋ยต้องช่วยให้พิวัตรได้เงินคืนเร็วๆ บางทีอาจจะโชคดี ช่วยอุ๋ยนะคะ แล้วอุ๋ยจะช่วยคุณให้ได้แต่งงานกับมาลี รู้ไหม มาลีนะ่ะสนใจคุณปฏิวัติ จบตอนที่ 40 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ